ทางหลวงทั่วไทยปลอดภัยทุกเส้นทาง
ตอนนี้เรามีสายนะคะเข้ามาจากคุณไพจิตร โพจันทร์ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงปทุมธานีกรมทางหลวงนะคะจะมีการประชาสัมพันธ์ว่าคืนนี้จะมีการซ่อมผิวจราจรถนนรังสิตนครนายก ในช่วงคลองหนึ่งนะคะเดี๋ยวติดตามรายละเอียดไปด้วยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้อำนวยการค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณนิจรีครับแล้วก็รวมทั้ง
ค่ะสวัสดีค่ะคืนนี้ใช่ไหมคะที่จะมีการซ่อมผิวจราจร
ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะบริเวณไหนบ้างคะที่จะต้องมีการปิดช่อง การจราจรค่ะ
ครับอย่างนี้ครับก็จริงๆแล้วตัวนี้นะครับเป็นงานซ่อมผิวแล้วก็ซ่อมรอยต่อบนสะพานนะครับสะพานคลองหนึ่งนะครับเส้นรังสิตนครนายกฝั่งทางด้านขาเข้านะครับขาเข้ากรุงเทพ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับตรงนี้เนี่ยผิวเสียหายมาพอสมควรแล้วแหละผิวหมดสภาพนะครับก็คือเป็นร่องล้อนะครับในส่วนของผิวที่อยู่บนสะพานนะครับเป็นผิวแอสฟัลต์ผิวลาดยางนะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนรอยต่อนะครับรอยต่อก็มีสภาพที่ ต้องบูรณะนะครับได้อายุที่สมควรที่ต้องบูรณะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
จริงๆตัวนี้นะครับเป็นงบปี66นะครับ
ค่ะ
ในส่วนที่ให้ทำเนี่ยผมเห็นว่าเนื่องจากว่าผิวตรงนี้มันจะเป็นอันตรายกับรถโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ค่ะอืม
นะเนื่องจาก ผิวมันเป็นคลื่นแล้วก็รอยต่อนะครับรอยต่อก็ สมควรที่จะต้องได้รับการบูรณะอย่างที่ได้นำเรียนแล้ว
ค่ะ
ก็ ผมจะให้ทำผิวก่อน
อืม
เนื่องจากว่าทำง่ายนะฮะทำแล้วก็ใช้เวลาด้วยความรวดเร็วก็คือใช้วิธีการขูดใสนะครับขูดใสผิวที่เสียหายที่เป็นคลื่นนะครับเป็นคลื่นเป็นร่องล้อเนี่ยนะครับเราขูดลงไปนะครับขูดลงไปประมาณไม่น้อยกว่า5
ค่ะ
เซนนะครับแล้วเราก็ปูผิวกลับ
ค่ะ
นะครับปูผิวกลับ ในทันทีนะครับแล้วก็บดอัดแล้วก็จะสามารถเปิดการจราจรได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะวางแผนทำอยู่ประมาณอย่างช้าใช้เวลาไม่เกิน4 คืน กลางวันเราไม่ทำนะครับจะทำเฉพาะช่วงกลางคืน
อืม ค่ะ
นะครับบนสะพานคลองหนึ่งฝั่งขาเข้าเนี่ย ตรงด้านบนสะพานจะมี4ช่องจราจรนะครับ
อืมค่ะ
2ช่องจราจรด้านซ้ายนับด้านซ้ายนะครับนะ
ค่ะ
จะเป็นช่องทางที่ไป รังสิตนะครับไปตลาดรังสิตปทุมธานีได้ นะครับแล้วก็ ขึ้นโทเวหรือไป หรือเข้าพหลโยธินไปกรุงเทพนะฮะเข้ากรุงเทพได้นะครับสองช่องซ้าย
ค่ะ
ส่วนสองช่องขวาเนี่ยก็จะเป็นการขึ้นสะพานต่างระดับรังสิตนี่แหละนะครับไปลงที่ทางฝั่งตลาดรังสิตเช่นกันนะครับข้าม
ค่ะ
นะครับไปลงที่ตลาดรังสิตแล้วก็ เลี้ยวขวานะครับไปลงพหลโยธินฝั่งขาออกที่จะมุ่งหน้าไปสระบุรีด้านโน้นนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้น สี่ช่องนี้มีความสำคัญเราก็จะเปิดทำทีละช่องนะครับ นะเราก็จะ ดูสภาพการจราจรนะครับหากการจราจร เยอะหรือติดขัดมากเราจะเปิดทำทีละช่องนะครับ
ค่ะ
ทำทีละช่องฉะนั้นเราก็เลยวางแผนไว้ว่าอย่างช้าเนี่ยสี่คืนนะครับ
อืม
ถ้าเร็วเนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ
สามคืนนะครับ3 คืนเราจะทำให้แล้วเสร็จจะเป็นการ
ค่ะ อืม
ปรับผิวบนสะพานคลองหนึ่งฝั่งขาเข้าแล้วก็รวมทั้ง ตัวเชื่อม ทางลาดขึ้นสะพานที่จะไปขึ้นมอเตอร์เวย์หรือเข้าทางฝั่งเข้ากรุงเทพนะครับสะพานที่เข้ากรุงเทพนะฮะ
ค่ะ
ก็ผิวก็จะดีขึ้นแล้วก็จะทำให้สภาพของการจราจรเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเล็กนะครับรถมอเตอร์ไซค์นะครับหรือรถยนต์เล็กเนี่ยนะครับก็จะคล่องตัวสะดวกแล้วก็ปลอดภัยขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ช่วงนี้ ก่อนช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับ เราก็จะให้ทำแค่นี้ก่อนแล้วก็หลังปีใหม่ นะครับหลังปีใหม่มาแล้วก็คือประมาณช่วงหลังวันที่4 คือกรมทางหลวงเนี่ยนะครับเรามีคำสั่งนะครับให้คืนให้หยุดการก่อสร้างแล้วก็คืนพื้นที่ผิวการจราจรเนี่ยตั้งแต่วันที่29นะครับ29ธันวาในปีนี้ไปจนถึงวันที่4มกราคมปีหน้านะครับนะตรงนี้ห้ามมีการก่อสร้างนะครับให้คืนพื้นที่แล้วก็ดูในเรื่องของ
ค่ะ อืม ค่ะ
อุปกรณ์อำนวยความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับนะเพื่อให้ประชาชนได้เดินทางในช่วงเทศกาลเนี่ยนะครับได้สะดวกปลอดภัยนะครับให้คืนพื้นที่ให้มากที่สุดฉะนั้นเราจะพยายามทำให้เสร็จภายในไม่เกินวันที่27วันที่28ก็จะเป็นการเก็บทำความสะอาดเก็บงานเก็บรายละเอียดอะไรต่างๆ29เราก็จะ
ค่ะ อืม
ให้เป็นเรื่องของการจราจรที่ประชาชนจะเดินทางเข้าออกแล้ว
อืม อ๋อค่ะ
นะครับประมาณนี้นะครับคุณนิจลี
อืมค่ะขอบพระคุณมากๆเลยแล้วก็น่าจะเป็นทั้งประโยชน์ด้วยแล้วก็น่าจะช่วยในเรื่องของการแบบลดอุบัติเหตุถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของจักรยานยนต์นะคะก็จะช่วยตรงนี้ได้มากเลยค่ะ
ครับ ใช่ ครับ
ที่ผ่านมาไม่แน่ใจว่าแถวนี้ในจุดเนี้ยค่ะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเยอะไหมคะ
ก็ มีฮะรถเขาก็จะเสียหลักนะครับเสียหลัก
อืม อ๋อค่ะโอ้
ก็มีนะครับนะรถมอเตอร์ไซค์รถเล็กอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนะก็จะมีการเสียหลักเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ งั้น อืม
สะพานก็เป็นคลื่นแล้วนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ผมจึงตัดสินใจว่าควรทำก่อนเพราะมันทำง่ายส่วน
อืมค่ะ
ซ่อมรอยต่อซ่อมจอยเนี่ยอันนั้นมันใช้เวลาอันนั้นต้องเป็นหลังปีใหม่ไปละหลังเทศกาลไปละนะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
นะฮะก็เริ่มงานก็จะเริ่มตั้งแต่ช่วง4
อืม
ทุ่มนะครับ
อ๋อ
นะฮะรถช่วง4
ค่ะ
ทุ่มแล้วก็ไปถึงตี 5ก็จะหยุดละนะครับหยุดแล้วก็
อืม
คืนพื้นที่ให้รถนะครับได้เดินทางตามปกตินะครับ
อ๋อก็จะใช้ช่วงเวลาตอนกลางคืน
อย่างช้า 3วันอย่างช้า4วันไม่เกินวันที่ 27นะครับอย่างเร็วก็ประมาณ25วันที่26วันจันทร์ก็น่าจะเสร็จนะครับอย่างเร็วนะต้องดูสภาพจราจรก่อนนะครับ
อาค่ะ ค่ะ อา ค่ะ
คุณนิจลีฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากเลย ค่ะโอ้ขอบพระคุณมากๆเลยเป็นประโยชน์มากเลยถึงแม้จะประชาชนที่ใช้เส้นทางอาจจะไม่ได้รับความสะดวกในช่วงเวลาที่มีการปิดเบี่ยงจราจรในเวลานั้นแต่หลังจากนั้นเนี่ยประชาชนที่ใช้เส้นทางก็จะได้รับความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกด้วย
ครับ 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 ครับครับ
นะคะ
ก็จะเน้นในเรื่องการทำเนี่ยแหละฮะคือจะรบกวนให้น้อยที่สุดเราถึงพยายามหลีกเลี่ยงไปทำตอนช่วงกลางคืนนะครับแล้วก็กลางวันเราก็จะให้เป็นการจราจรปกติไปประมาณแบบนี้นะฮะในการทำงานตอนนี้เนื่องจากเส้นนี้เนี่ยรถเยอะมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็กระทบน้อยที่สุดในช่วงเวลาที่มีการปิดการซ่อมแซม
นะครับ ครับ ใช่ ครับ ครับคุณวิชลีครับครับ
นะคะขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการมากเลยค่ะสำหรับข้อมูลค่ะ
ครับครับด้วยความยินดีฝากจสลด้วยนะครับนะครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณวิชลีท่านผู้ฟังทางบ้านครับสวัสดีครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทางหลวงทั่วไทยปลอดภัยทุกเส้นทาง